สวัสดีครับนายช่าง
ครับผม
วันนี้ทำอะไรกินกันครับ
ลาบไก่ครับ
ลาบไก่ อันนี้เนื้อไก่ที่เรา
ใช่
ที่เราคั่วสุกแล้วใช่ไหมครับ
โคตรสุดๆนะ
โอเคครับไป มาดูกัน
ก็มีอะไรบ้างตับตับหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว
มีตับมีกลืนหั่นเรียบร้อย โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ใช่ไหม
เก็บเทน้ำปลาลงเข้าไป
เป็นไรครับ
โอเคครับ ใส่อะไรไปบ้างครับ เครื่องปรุง พริก
ก็แล้วแต่มือครับมือหนักมือเบาครับ
ใส่มากเผ็ดมากใส่น้อยเผ็ดน้อยนะ
ขาดไม่ได้ก็จะเป็น
โอเคครับ อันนั้นอันนั้นคืออะไรครับ
ชูรสครับ
ชูรสเหรอโอเค
พอประมาณครับ ใส่มากเดี๋ยวผมร่วง
ใส่ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก
ใส่น้อยมากนะมาก
โอเค พอดีวันนี้วันหยุดนายช่างก็ มาโชว์ฝีมือทำลาบไก่ให้เราได้ทานกันนะครับบีบมะนาวเข้าไป ครับ วิชาติดตัวเขามาจากประเทศไทยก็เลยมาทำให้ ลุงพงษ์ได้รับประทานในวันนี้เทเข้าไป เฮ้ยแสบคัก โอเคครับ เนื้อเนื้อเน้นๆโอ้โห ไม่อร่อยก็รู้ไปสิวันนี้เป็นเมนูที่สุดยอดมากครับ
ลาบไก่ครับ ไปอยู่อีสานบ่อยครับ
อืม ครับฝูงบินต่ำมันเยอะหน่อยนะฮะ ของอร่อย ผสมเข้าไปแล้วนะครับเครื่องปรุงก็มีพวกข้าวคั่ว หอมซอยใบสะระแหน่ ลงพริกป่นอีกนิดนึง โอ้ เป็นยังไงบ้างฮะ
อืม
ขาดอะไรหรือเปล่า
ขาดพริกรสนิดนึงครับ
โอเคน้ำปลาทิพรสไปเข้าไป ประเทศนอกก็มีทิพรสเด้อครับ โอเคครับ
มาเอานี่
มะนาวอีกนิดนึง จวด
ปรุงให้ตามใจชอบครับ
ครับ